อิสานบ้านดงบังครับ มื้อนี้ อยู่ในสวน มา พิจารณา มาเบิ่ง ต้นบักสีดา เราก็ได้ขุดทิ้ง แล้วก็สิพ่อนั่นประมาณเหลือประมาณ20ต้น ทั้งเบิดเลย ขุดทิ้งแล้วก็ยังเหลือ ต้นที่ ยังบ่ได้ขุดทิ้งอีก อยู่ประมาณ เกือบ10ต้น พี่น้อง เป็นหยังจึงขุดทิ้ง ถามว่าปลูกแล้วใหญ่แล้วเป็นหยังจึงขุดทิ้ง คือ ฝรั่งนี่ เกิดเป็นโรคขึ้นมาโรคที่ว่านี่ก็คือ โรครากปมพี่น้อง ต้นทั้งเบิดที่มีอาการนี่ขุดทิ้งทั้งเบิดนี่ขุดแล้วก็สิทำการเผาทำลาย นี่ทั้งเบิดเลย ประมาณ20ต้น ขุดทิ้งไปเลย เนี่ยการปลูกบักสีดาก็เห็นว่าง่ายๆผู้ใดปลูกก็ได้ ก็ ปัญหาที่มันเกิดขึ้นนี่ก็ต้อง แก้ไขแล้วก็ ทำการ หากิ่งพันธุ์ มาปลูกทดแทนพี่น้องแล้วแก้ปัญหาว่ามันเป็นหยังจึงเป็นรากปม ต้องหา ต้นพันธุ์มาปลูกทดแทนต่อไป ทั้งเบิดเลยเนี่ย รากมันจะเป็นจังซี่หรอพี่น้อง นะ ทั้งเบิดเป็นรากปมต้นใหญ่แล้ว คือให้ผลผลิตแล้วว่าซั่นต่อไปแต่ว่าก็ยังเป็น ทั้งเบิดเลย รากปมนี่คือเขามาเป็นจังซี่แล้วหาอาหารบ่ได้ละ ระบบรากถูกทำลายแล้ว คืออาหารให้เป็นหล่อเลี้ยงลำต้นบ่ได้แล้วจังซี่นะจังซี่ รากบ่เดินแล้วอันเถาะนี่ รากบ่เดินแล้วเป็นรากปมทั้งเบิดเลย ได้ขุดถิ่มเบิดเลยนี่ หมู่นี่เป็นทั้งเบิดเลย ตัวนี้ คือปล่อยไว้โดนๆก็ คือหมายความว่ารากถูกทำลายแล้วไม่ตายอย่างเดียวอันต่อไปเด้อขุดถิ่มก่อนเลย เดี๋ยวก็จะต้องทำการเผาทำลาย ออกมากองไว้เนี่ย นี่ คือปัญหา อย่างอื่น เพลี้ยแมลง ต่างๆรบกวนก็ยังมี สิ่งนี้แหละ คือ ระบบรากของฝรั่ง ถูกทำลาย บ่เจริญเติบโตได้ต่อไปนั่นไป แล้วก็ยังมีอาการ ของอีกหลายต้นอยู่ ก็สิได้ ขุด ทิม ขุดทิ้งเลย อันสังเกตง่ายๆก็คือ รากเขา เมื่อรากเขาหาอาหารบ่ได้ รากถูกทำลายระบบรากถูกทำลายแล้วเนี่ย ยอดก็สิบ่เดิน บ่แตกยอดยอดบ่เดินวันต่อไป อาการเริ่มแรกก็คือหมายความว่าใบเหลืองซีด นี่ ยอดบ่มียอดเลยยอดบ่แตก บ่เดิน เดี๋ยวรอเก็บผลผลิต ออกแล้วก็ จะทำการขุดทิ้งแล้วนี่ หากิ่งพันธุ์มาปลูกทดแทนต่อไป ตัวนี้ก็คือกัน จะบ่แตกยอดวันต่อไป แตก ยอดจะบ่เดิน บ่แตกยอดยอดบ่เดินนั่นเถอะ เราจะอันดับแรกก็คือหมายความว่าสังเกตง่ายๆ เมื่อยอดเขาใบเขาซีดเหลืองแล้วก็ยอดบ่เดินแล้วก็แม่นละ ระบบรากได้ถูกทำลายแล้ว สาเหตุมาจากไส้เดือนฝอยพี่น้อง เพิ่นว่า เป็นโรครากปมเนี่ย ก็สิมีอยู่ที่เหลืออยู่นี่ก็ประมาณ5 ถึง 6 ต้น ก็สิน่าได้ ขุดแล้วก็ทำลาย ก็ต้องหากิ่งมาปลูกทดแทนใหม่ ปล่อยไว้เดี๋ยวสิลุกลามไปหลายจังซี่นะ ผลผลิตที่ได้ที่ห่ออยู่นี่เขาก็บ่สมบูรณ์เมื่อเขาเป็น ระบบรากหาอาหารไปล่อเลี้ยง ส่งไปเลี้ยง ลูกลำต้น ก็ ถือว่า เสียหายแล้ววันต่อไป บ่เจริญเติบโตไปได้แล้ว ยอดบ่เดินเนี่ย สังเกตง่ายๆ อันดับอาการแรกก็คือหมายว่าใบเหลืองซีด บ่แตกยอด ยอดบ่เดินแล้วก็ เริ่มละ ต้นนี้ก็น่าจะได้ ขุดทิ้ง แสดงอาการออกมาให้เห็น แน่แล้วเนี่ย แต่ว่าหนักก็คือสองต้นนั้น สองต้นนั้นถือว่า เสียหายแล้ว ต้องขุดออก ลอกเก็บผลผลิตชุดที่เป็นหน่วยอยู่นี่ออกแล้วก็ ขุดทิ้งละ ต้นนี้ก็ เริ่มจะ ล่างๆ เพราะว่า ยอดบ่เดิน ที่แรกการให้ผลผลิตก็เป็นหน่วยดี มันที่นี่พอระบบรากถูกทำลายแล้วก็ บ่แตกใบ บ่แตกยอด บ่ให้ผลผลิตนั่นแหละล่ะ อาการของเขา ตัวนี้ก็ลักษณะเดียวกัน เหมือนยอดบ่เดินจังซี่แล้วก็ โอเคละแน่นอนต้องได้ขุดออกแล้วพี่น้องเนี่ย ขุดออกเลยลอกเก็บผลผลิต ที่เป็นหน่วยที่เหลืออยู่นี่ออกแล้วก็ จัดการทันที ขุดทิ้ง หาต้นพันธุ์มาปลูกทดแทนใหม่ แล้วก็ ต้องทำการ ขุดหลุมป้องกัน ว่าสิได้ผลต่อไปบ่ ต้องหาขุดหลุมแล้วก็ก่อนสิลง ต้นพันธุ์ก็ต้องเอาฟุลดานมาโรยซะก่อน ฟุลดานแล้วก็ ปูนขาวโรย ก่อนสิเอาต้นพันธุ์ลงไม่อันนี้แตกยอดมายอดก็บ่เดิน ถือว่าใบเหลืองซีดจังซี่ ระบบรากเริ่มถูกทำลายแล้วเนี่ย ตัวนี้ก็คือกัน ต้นไหนมีอาการแบบนี้ ใบเหลืองใบเหลืองๆซีดๆจังซี่แล้วก็ยอดบ่เดินจังซี่แล้วแม่นละ ต้องหาวิธีป้องกันต่อไป ตัวนี้ก็ น่าจะ รอเบิ่งอาการ ถ้ายอดแตกออกมาจังซี่แล้วก็ ยอดบ่เดินก็ต้องขุดออก ทำลาย หากิ่งพันธุ์มาปลูก เสริมใหม่ ลูกก็บ่ใหญ่ลูกสิบ่สมบูรณ์จังซี่นะเพราะว่าระบบรากเขาถูกทำลายแล้วระบบรากบ่ดีแล้ว ตัวทางในนี่ก็นี่สิมีอยู่สองต้น ต้นนี้ แล้วก็ต้นนี้ นี่แหละพี่น้องการทำสวนมันก็ มีปัญหาทุกอย่าง ปัญหาทุกอย่างที่ พอเฮาไปข้างหน้าแล้วเฮาบ่รู้ว่ามันสิเกิดอิหยังขึ้น ก็มันเกิดขึ้นแล้วเฮาก็ต้องหาวิธี ป้องกันและแก้ไขต่อไปหาต้นกิ่งพันธุ์มาปลูกทดแทน เมื่อเขาเป็นลูกหน่วยเขาก็สิ บ่ใหญ่บ่สมบูรณ์จังซี่นะบ่ได้ขนาดพี่น้องบ่ได้ขนาด ตามที่ต้องการ เดี๋ยวถ้าจงไว้ก็สิ ลุกลามต้นอื่นต่อไปต้อง ทำลาย เนี่ยส้นทั้งนี้ ถือว่าเสียหายทั้งหมดเลย บางต้นก็ ปลูกแล้วก็ตั้งแต่ ลงหลุมใหม่ๆพุ่นก็แตกยอดออกมาดีอยู่ แต่ว่าบัดนี้ก็พอใหญ่ขึ้นมาแล้วก็ บ่รอด ถือว่าเป็น รากปมทั้งหมดเลย ต้นทั้งนี้ ประมาณ20กว่าต้น ก็ต้องทำลายทั้งเบิด ค่อยหากิ่งพันธุ์มาปลูกใหม่ นี่ แม่นเบิดเลยเนี่ยขุดทิ้งเบิดเลย สองต้นนี่ก็ที่ยังเหลืออยู่เดี๋ยวก็เก็บผลผลิตออกแล้วก็สิขุดออกแล้วนี่ มันก็น่าเสียดายก็แต่ว่าก็ต้องจำใจ ทำลายซะก่อนเดี๋ยวพ่อ นั่นก็สิลุกลามไป ต้นอื่นจะสร้างความเสียหายไปหลายกว่านี้นะ จำเป็นจะต้อง ขุดทำลาย แล้วก็ต้องหากิ่งพันธุ์มาปลูกเสริมใหม่กิ่งพันธุ์ก็สิอาศัยวิธีการ ตอนเอา ในสวนนี่แหละพี่น้องตอนเราก็มาปลูกทดแทนเอา ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม คลิปนี้ ไปแล้วครับ